ก็ได้ดูหน่อยว่าเข้าหรือยัง
Okay. You live?
อือฮึรอแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ยินเสียงกันไหมคะ
เปล่า
เช็คเช็ค the voice too เช็คเสียงด้วยค่ะ
Check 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 one two three check check check
ตอนนี้มีคนดูเราศูนย์คน
ศูนย์คนเลยเหรอคะทำไมน้อยจังเลย
ทำไมหรือว่าเป็นที่ setting อืมโอ้สองคนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะให้สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค มาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ตอนนี้
ช่องนี้ไม่สนุกมาก
โอ้โห ตอนนี้มีเพื่อนๆนะคะ รอเราอยู่เพียบเลยร้อยสี่สิบสามคนแล้ว เย้ จากเมื่อกี้สองคน
วันนี้เป็นเอ่อ animal review
อ๋อ วันนี้นะคะเรามีกล่อง จะเอากล่องมาทำอะไรคะพี่บี
นี่นะคะ อะไรอยู่ข้างในกล่อง
ทันตะดันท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 ัน
ไม่มีอะไร
อ้าว จะมาเล่น magic show ให้เพื่อนๆดูเหรอ
ไม่ค่ะ เรานะคะก็จะมี battle
battle
เราก็จะมีต่อสู้
โอ้ยอ่ะ
แต่ไม่ได้ไปต่อสู้ค่ะ
โอเค ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เราไปตลาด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 นี้เราไปตล ตลาดนี้เราไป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 ตลาดนี้ ไปตลาดเรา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 ไปตลาาดนี้เราไปตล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 าด